ฐานดิ นะครับ เอา 1,500 บาทพอนะครับองค์นี้เดี๋ยวไว้ ครับผมก็สวัสดีพี่ FC ชาวมือแมนสองท่านนะครับก็วันนี้คิดว่าน่าจะลงประมาณสักช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ FC วันนี้เอาเปิดราคาเดียวนะครับ FC เปิดไว้องค์ละ 1,500 บาทนะเปิดราคาเดียวหมดทุกองค์เลยนะครับถ้าชื่นชอบองค์ไหนต่อรองราคาได้นะจริงๆผมมาขี้เกียจเปิดราคาแบบยิบย่อยนะผมเอาองค์ละ 1,500 บาทแล้วกันนะครับคลิปนี้ มาเปิดกันที่องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์บีมือรอง องค์นี้โอ้โหเก่าและสวยมากนะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะโอ้โหสวยเด็ดอย่างนี้นะครับ FC นานๆทีจะได้เอาของแบบหลุดราคามาให้อย่างนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับเอาช้าๆอีกหนึ่งทีนะครับ 0811237716 นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับองค์ไหนสามารถแคปตัวเลขมาได้นะหรือว่ายังไงก็ได้นะผมก็จะเป็นองค์นี้องค์ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วกันนะประมาณนี้องค์ที่2แล้วกันนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับองค์นี้เคยเปิดไว้แรงมากนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเปิดไว้ 3,000 กว่าคลิปนี้ผมเอา 1,500 บาทพอนะครับ ถ้าชื่นชอบองค์ไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ FC อาจจะมีเสียงดังนิดนึงขออภัยนะครับ หล่อโบราณนะครับเก่าพิมพ์ขี้ตานะ ถูกใจก็ใส่ราคามานะครับ วันนี้เอามาเปิดแบบราคาแบบร้อนๆเลยนะฮะ FC เพราะว่าเมื่อเช้าลงไปยังไม่มี FC มาปิดนะองค์ไอคลิปเมื่อเช้านะครับยังอยู่ครบทุกองค์เลยนะวันนี้ก็เลยมาถ่ายย้ำให้อีกทีนึง องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับโอ้โหหล่อล้ำบึกอีกหนึ่งองค์นะครับพิมพ์นี้ผมปิดไปแล้วองค์หนึ่งนะแล้วก็เหลือองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะครับหล่อล้ำบึกแบบนี้หายากนะครับ FC หายาก หายากในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้เดินไปตลาดเช้านี้แล้วเจอเลยนะก็ใช้เวลาหาอยู่เหมือนกันนะครับ FC เอา 1,500 บาทพอนะครับที่ปิดไปนะองค์เขาจะออกดำๆผิวไม่เปิดแบบนี้นะ องค์นั้นปิดไป1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เอา 1,500 นะครับไม่แพงเลยนะครับ เมื่อเช้าท่านใดชอบองค์ไหนนะครับไม่ต้องเกรงใจสามารถทักมาสอบถามได้ทุกองค์เลยนะครับ องค์นี้โอ้โห องค์แพงอีกแล้วนะครับ ตีเป็น5ชายแล้วกันนะครับ เห็นเซียนใหญ่ลงด้วยนะครับในกลุ่มนะตามเฟซตามอะไรนะครับองค์นี้ เขาอาจจะเล่นกันแพงนะครับหลักหมื่นหลักแสนนะครับผมเอาหลักพันพอนะครับ เนื้อหาดีนะครับ ชัดเจนนะครับสวยคม ดูแล้วถูกใจชื่นชอบนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะพอดีวันนี้ผมเลิกเรียนเร็วนะเลิกเรียนเที่ยงก็ส่งพระไปตั้งแต่เที่ยงแล้วของเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เลย มาถ่าย อันนี้ก็เป็นพระพิฆเนศเป็นหลวงพ่อกึ่นนะอันนี้ก็เป็นพระแท้นะครับนี่อันนี้ผมว่าดูแท้นะครับเพราะว่า สภาพใช้งานมีกิ่งนะครับ มีกิ่ง ช้างพระพิฆเนศอันนี้ก็เขางัดมาจากหลังคาบ้านนะจะไม่แท้ได้ไงนะครับ นี่ผมดูแท้หมดทุกองค์นะครับ ชึบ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 FC ดูเนื้อโลหะเขานะครับ ท่านใดเล่นของเก่าว่าต้องชอบแน่นอนนะครับเนี่ยเอา 1,500 นะครับ ถูกใจทักมาได้นะมีกิ่งด้วยนะครับ FC มีกิ่งนะ ช่องอื่นๆมาขายก็หลักพันขึ้นนะครับ FC ผมก็ขออนุญาตพันขึ้นเหมือนกันแต่ว่าพันต้นๆนะ ต่อมาองค์นี้เป็น เขาเรียกว่าพระอะไรนะพระบ้านผมเนี่ยพระพิจิตรเป็น หลวงพ่อเพชรนะหลวงพ่อเพชร ชอบถูกใจทักมาได้นะครับองค์นี้เอาเปิด 1,500 นั่นแหละนะครับตามที่บอกไปเก่าสวยถูกใจนะครับผมเชื่อว่าองค์นี้ไม่ทันแน่นอนนะต้องมีปิดเป็นองค์แรกเลยนะเผลอๆเพราะเพิ่งเอามาลงเป็นคลิปแรกนะครับหล่อล่ำบึกนะครับโอ้โห FC ดูเนื้อหาดิ แตกเป็นแบบเกล็ดกระดี่เป็น ใยบัวเลยนะครับ ถูกใจทักมาได้นะครับแคปหน้าจอมาเลยเดี๋ยวจะปิดให้นะครับ เอาไม่แพง นะ นี่การหล่อล่ำบึกแล้วเป็นนิยม B นะครับ เอา 1,500 พอนะครับ วันนี้ถ้าท่านใดแบบทักมาปิดเลยก็ก่อน 4 โมงเย็นก็อาจจะไปส่งให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ขออภัยนะอาจจะได้ยินเสียงเหล็กนะครับเพราะว่าข้างหลังเป็นโรงงานเหล็กนะครับ เนื้อทองเหลืองโลหะผสมนะครับเป็นเนื้อทองโลหะผสม ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ ถูกใจทักมาได้เลยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้สแกนนะครับเป็นเพื่อนไลน์ในไลน์กันก็สแกนตอนช่วงต้นคลิปได้นะครับ FC องค์นี้เก่าเนื้อหาดีลึกลับอีกหนึ่งองค์นะครับ ท่านใดชอบเป็นเนื้อแบบว่า เนี่ยเนื้อสำริดหรือเนื้ออย่างนี้ก็ถูกใจทักมาได้นะครับ แบบนี้ก็เนื้อจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับไม่สวยไม่เซาไม่ซ้ำใครนะ สวยเดิมไม่ซ้ำใคร ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นลงรักทั้งองค์เลยนะครับพิมพ์ขี้ตารู้จักทรงน่าจะเป็นห้าชายนะเป็นห้าชายเล็กนะครับ นะครับ คนเดือดชัดเจนผิวมีเปิดบ้างเป็นบางจุดนะโอ้โห จะหาว่าผมพูดเล่นนะ FC ดูใต้ฐานดิ นะครับ เอา 1,500 บาทพอนะครับองค์นี้เดี๋ยวไว้ต้นคลิปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตัดเป็นไฮไลท์เลยนะครับถูกใจใส่ราคาพร้อมโทรมาได้เลยนะครับท่านใดที่แบบกลัวช้ากลัวพลาดนะโทรมาจะชัวร์สุดนะครับหรือว่าจะทักไลน์ก็ชัวร์เหมือนกันนะแต่บางทีถ้าทักไลน์มาผมอาจจะตอบคนนู้นคนนี้คนนั้นนะบางทีอาจจะไม่ทันนะครับองค์นี้อย่างที่บอกว่าเป็นพระสมเด็จนะครับเป็น กุกัลยานะครับเมื่อคืน FC คอมเมนต์บอกมานะมี9องค์นะครับน่าจะ9องค์นี่แหละนะ เป็นเหมือนเขาอยู่ในไหหรือกำแพงหรืออะไรนะเขาไปงัดมาไปงัดแงะมามีทั้งเป็นพิมพ์แบบปกโพแล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับมีลงรักปิดทองนะครับลงรักทุกองค์นะในที่นี้ นะมีพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์เจดีนะแต่ละองค์นี้ก็ สวยใสไม่ซ้ำกันนะครับ เอาไปส่องศึกษาได้นะครับ ต่อมาจอบเล็กองค์นี้ นะเอา นั่นแหละอย่างเท่าที่ทราบนะครับราคาเปิดหลังย่นเลี่ยมขอบจับเงินนะครับ FC ในราคา 1,500 บาทไม่มีนะครับมีที่ผมนี่แหละนะเป็นเนื้อโลหะนะครับ FC แต่ว่าหลังเขาจะเหี่ยวจะย่นหน่อยนะครับเป็นเนื้อโลหะ ก็ ถือว่าสวยคลาสสิกนะครับหน้ากระคมนะครับเป็นพิมพ์แข้งตรงด้วยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กพิมพ์แข้งตรงนะเป็นแข้งตรงถูกใจก็ทักมาได้นะครับคลิปนี้อาจจะลงช้าลงไวก็ต้องขอประทานอภัยนะครับต่อมาองค์นี้เป็น25ทศวรรษนะครับฐานเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับเขาเป็นเนื้อตะกั่วนะ FC ก็ผมว่าดูสวยคมนะเพราะเป็นของเก่าของผมที่ว่าได้มาตั้งแต่ช่วงสมัยเล่นพระแรกๆเลยนะครับ ถูกใจตรงไหนทักมาได้นะ คลิปนี้7 นาทีกว่าแล้วนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดนะองค์นี้ก็เป็นเนื้อ ไม่แน่ใจนะเนื้อเขาออกดำๆอ่ะ หลวงพ่อทวดเนื้อตะกั่วเนื้อดำจริงผมเปิดไว้ 2,500 เนี่ยคลิปนี้ก็ขอ 1,500 แล้วกันนะครับ ราคาสุดท้าย เอาแบบเร็วๆนะครับ FC เมื่อเช้าอาจจะดูไม่ทันกันวันนี้ช่วงนี้ช่วงเที่ยงก็ถ่ายให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเผื่อมีถูกใจชื่นชอบ ต่อมาองค์สุดท้ายนี้ก็น่าจะหลวงพ่ออะไรนะ วัดหัวเข่าหรืออะไรอะหลวงพ่ออิ่มหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะผมดู เป็นปลาแท้ดูง่ายนะครับองค์นี้ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับเนื้อหาสวยคมประมาณนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหายากนะครับองค์นี้ ถึงจะได้เจอนานๆทีเจอนะครับราคาไม่รู้ว่าจะสู้ผมไหวหรือเปล่านะครับบางที่อาจจะเปิดไว้ 3,500 ถึง 4,000 หรือ 8,000 ก็เคยเห็นนะครับราคาพีคสูงมากนะครับ แล้วแต่คนเก็บนะครับแต่ FC ผมคืนทุนคืนกำไรให้เอา 1,500 บาทพอสำหรับคลิปนี้ท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบนะครับในพระเครื่องผมสามารถทักได้สอบถามได้นะครับหรือจะโทรมาก็นั่นแหละตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ